อ่าสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะครับ โอเค อันดับในลีกพี่ก็อยู่อันดับหนึ่งโล่เพชรนะ หกร้อยสี่สิบแปด คะแนน โอเค เดี๋ยวพักลีกไว้ก่อนนะครับ คนมาตีน้อยนะเนี่ยลีกเนี้ย เดี๋ยวเราไปตีแพ็ครายวันกันดีกว่า ก็จะมีแพ็คที่ต้องใช้การ์ด mod นะ แล้วก็ ตัวระดับ common ห้ารอบ อ่าของรางวัลใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้ แต่มีตัวระดับ common หมดเลย ที่สำคัญเลยก็คือตัวไฮบริดระดับ common นะ อ่ะ มาดูกัน ห้ารอบนะ ไป อ่าเราก็ใช้เจ้าอลังกาเลย ไม่น่าจะเดือดอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับแพ็ค common นี้ มา อลังกาตัวเดียวน่าจะเอาอยู่ ไปถึงเราก็กัดก่อนเลยหนึ่งแต้มไป นอนซะเรียบร้อยตัวแรก ตัวที่สองนะครับ พลังเขายังอ่อนๆ ชิวๆอยู่นะ มีสองแต้ม สองแล้ว ตีมาสองเลยเออเยี่ยม ไม่กักอย่างนี้ชอบ เราก็ใส่หนึ่งชาร์จ หนึ่งแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สาม สองแต้มนี้ ไม่ตี โอเคแล้วก็ใส่เลย สี่แต้มไป เข้าสามนะ ฝับเรียบร้อย ชนะไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ รอบแรก ชิวๆเลย รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ ครับ ไปต่อกันรอบที่สอง เฮ้ย โห ตัว Legendary ระดับสอง เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเก่งยังอะ เราก็ใช้ อืมทำไมรอบนี้มันตึงจังอะ เออ โห ตึงนะเนี่ยรอบเนี้ย โอเค เราก็ใช้ เจ้าอลังกาไปแทงก่อน โอเค แล้วก็นก นกดีไหม โอเค แล้วก็นี้ โอเคมา อย่างนี้แหละ น่าจะไหวอยู่นะ เฮ้ย แพ็คระดับ common มันมันตึงอย่างเงี้ย อ่ะ มา อย่างนี้แหละ ถึงแม้เราชนะทางเขาอยู่ แต่เราต้องป้องกันนะ เราโดนสองแต้มเราตุย ป้องกันไว้ก่อน โอเค ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วตีไหม ไม่ตีด้วยอ่ะ เราขอป้องกันต่อเนื่องไป ขอป้องกันหนึ่ง มีสองแต้ม โอ้ไม่ตีเลยอะ โอเคเราสละชีวิตแล้ว ตอนนี้เขามีห้าวันน่าจะตีมาห้าแล้วนะ มาเลยโอเคครับเขาตีมาห้า เราก็ นอนสิครับ นกของเรา จัดตัวนี้แล้วก็ต้องชาร์จเลยนะ เราก็ใส่ แล้วก็ชาร์จเลย ไป สี่แต้มไปนอนก่อน ฟับเรียบร้อย ตัวที่สอง ตึงนะเนี่ยรอบเนี้ย นี่ขนาดแพ็คการ์ดระดับ common ตีมาสี่เยี่ยมครับ โอเคเรานอน เดี๋ยวเราก็ใส่ให้พอดิบพอดีเลย อือหือ ใส่ แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไปสามแต้ม ไปนอนซะมาลุ้นตัวสุดท้ายตีเราเลย ตีมาเลยอย่ากักอย่ากัก สี่แต้ม ตีมา เยี่ยมครับแต่เขาตีมาสี่เข้าเราหนึ่งยังไม่นอน ชนะรอบนี้ไปจัดเลยครับห้าแต้มไป โหแล้วตัวระดับ common เราจะพอรอบต่อไป ใบนี้เหลือตั้งสามรอบ โอเคชนะไปในรอบที่สองนะครับ รอบนี้ตึงเลยรอบที่สองเนี่ย รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบครับไปต่อกันรอบที่สามหวังว่า อ่า ง่ายขึ้นแล้วนะ โอเคเราก็ใช้ นกเลยไหม โอเคเอา นี่ ก็นี่นี่ โอเคไม่น่ามีปัญหานะครับเราใช้ได้ถึงสามตัวเขามีแค่ตัวเดียว มา โอ้รอบนี้ชิลจัด ไม่เหมือนรอบที่สองเมื่อกี้เลย ชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม ตีไหม ไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จต่อเนื่องไป นะตอนนี้โอ้โหสี่แต้มแล้วเหรอ อาจะทำอะไรก็ทำมา เอาไม่ตีงั้นเราจัดเลยนะหกแต้มไป เรียบร้อยครับ เข้า นอนไปซะ โอเครอบสามชิวกลับมาชิวอีกแล้วนะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงอีกห้าสิบครับ ไปต่อกันรอบที่สี่ อ่ะ ก็ชิวนะ เอา นี่ นี่ แล้วก็นี่เลยโอเครอบสี่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเขามีแค่สองตัวเราใช้ได้ถึงสามตัว สลับตัวนิดนึงมา ปึ๊บ เรา เดี๋ยวขอชาร์จก่อน ขอเขาสองแต้ม แล้ว ไม่ตี ไม่ตีเราชาร์จต่อเนื่องไป เขาป้องกันหนึ่งเอาไปชาร์จหนึ่ง กลายเป็นสามแต้ม แล้ว ไม่ตีอีกนะ โอเคแล้วขอชาร์จต่อโจมตีสองไป เข้าหนึ่งแต้ม โอเคณตอนนี้ เขามีห้าแล้ว น่าจะตีแล้วมั้ง อ่ะตีมาห้าเลยนะครับแต้มหมดโอเคเรายอมนอนไปหนึ่งตัว อลังกา ลงมา แล้วก็จัดได้เลย แล้วก็ป้องกันชาร์จไปหนึ่งแต้มเพียงพอไปนอนซา ตัวสุดท้ายของรอบที่สี่ สี่แต้ม อ่ะไม่ตีงั้นโดนเลย เราก็จัดแปดแต้มเลยครับไปนอนซะ เข้าหก คำราม แล้วก็กัดซะ เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สี่ ชิวๆแล้วนะรอบที่ห้านี้เดี๋ยวใช้นกเพเลเลย ได้ดินเอม่วงห้าสิบครับไปต่อรอบสุดท้ายแล้ว สรุปก็คือ มีตึงแค่รอบเดียวนะ แล้วนี่ ไป ตึงแค่รอบที่สองอะตัว Legendary ระดับสองโผล่มาเนาะ โอเคไม่ให้เสียเวลาจัดเลยไปหนึ่งแต้ม ไปนอนซาเรียบร้อย มาจะทำอะไรก็ทำมา โดนเราอยู่แล้วนะ มีสอง เอาไม่ตีอย่าป้องกันนะ โอ้โหดันป้องกันสอง เสียเวลาจริงๆอ่ะตอนนี้เขายังคงมีสองเหมือนเดิม อ่ะตีมาสอง โอเคเดี๋ยวเราก็จัดเลย ใส่เลย เฮ้ยโอ้โหทำไมเราไม่ชาร์จ เออไม่เป็นไรเขาเหลืออีกตัวนี่นา โอเค จริงๆต้องจัดแค่หนึ่งเองนะ สาม ไม่ทำอะไรอ่ะเราใส่ต่อ สี่ไปเข้าสามแต้มไป นอนซา เรียบร้อยนะครับสำหรับการตีแพ็คระดับคอมมอนเนาะ ห้ารอบ ได้ตัวไฮบริดหรือเปล่า ไปลุ้นกัน จะได้ตัวอะไร โอ้ได้กันระดับคอมมอนเลยเจ้ามาจังกานะครับโอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็มีภารกิจรายวัน แล้วก็แพ็ครายวัน โอเค แล้วเมื่อกี้รู้สึกจะมี season pass ด้วยนะ โอเค season pass ได้เป็นอาหารนะครับสำหรับครั้งนี้ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คระดับ common เนาะตอนแรกก็นึกว่าจะชิลทุกทุกรอบเลย แต่มันมียากที่รอบที่สอง รอบเดียวแหละนะครับโผล่มาจากไหนไม่รู้ตัว Legendary ระดับสอง สามตัวเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ